สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan Jumpa กันมื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสเด้อค่ะเด้ออากาศดีค่ะ มา อากาศดีก็เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะทุกบ้านทุกครัวเรือนว่างั้นเด้อปะ มาค่ะผู้ใดมีเวลาก็มาแวะ นั่งจิบกาแฟนำกันนำสวนหลังเฮือนค่ะกับเอ้ย Tutaphafan Jumpa ขอโทษนะคะเสียงแหบเสียงแหงค่ะ <coughs> เสียงอัน สงสัยน่ะเป็นหวัดเลยว่าหั่นหรือว่าเป็นแพ้อากาศก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ มาดื่มกาแฟซะก่อนค่ะ โอ้ยลมพัดก็จะแม่นเย็นมีแหงขนาดเลย ลมเย็นๆแดดอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าก็สดใสเป็นสีคราม โอ้ยงามตาค่ะดอกไม้บานอีกต่างหากสดชื่นเนาะค่ะเนาะ กับกาแฟอุ่นๆอยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆความสุขนี้ต้องทำเองแม่นบ่ค่ะ ถ้าบ่ทำเองก็บ่มีผู้เฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ ใส่ใจตัวเองแม่นบ่ค่ะต้องใส่ใจต้องดูแลตัวเองมัน ทุกอย่างล่ะค่ะ <coughs> เอ้ยก็ว่าแต่เอ้ยเป็นนั่นไข้หวัดเนาะค่ะเนาะ มันน่ะเป็นแพ้อากาศนำเพราะว่ามันช่วงนี้ดอกไม้บานหลาย <coughs> เสียงตื่นมาตอนเช้าๆแทบบ่มีเลยค่ะลางเทื่อหั้นเว้าเป็นคือคนเป็นหวัดนี่ค่ะ มันแพ้อากาศด้วยว่าแพ้อากาศนั่นน่ะ คือแพ้เกสรดอกไม้เนาะค่ะเนาะดอกไม้บานหลาย แต่ก็ดีที่ว่าบ่ได้คันจมูกคันตาบ่เป็นค่ะ มีแต่อัน น้ำมูกไหลนิดๆหน่อยๆแล้วก็ <coughs> คอก็ เป็นเสียงแหบๆ คุยกันไปเว้ากันไปเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแมงไม้ก็จะแม่นหลายค่ะ มาตอมดอกไม้ เมื่อเช้านี้เอ้ยตุ๊กตาก็ตื่นสวยอยู่เด้อค่ะช่วงนี้ตื่นสวยค่ะเว้าแล้วเว้าอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะหันบ่เคยชินว่างั้นเด้อปะ แต่ว่ามันก็เป็นไปตามมัน วิถีอัน ที่ร่างกายเฮาอันนั้นว่าซั่นเด้อ ตื่นสวยค่ะตื่นมาเมื่อเช้านี้เก้าโมงครึ่งล่ะ ก็ถือว่าสวยนะคะสำหรับเอ้ยเนี่ย เพราะปกติเอ้ยเป็นคนตื่นเช้าเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าบ่ได้ตื่นเช้าเพิ่นว่ามันนอนค่อนแจ้งค่ะเอ้ยหั่น นอนค่อนแจ้งเมื่อวานนี้ เว้าแล้วก็อันนั้นเนาะค่ะเนาะเว้าแล้วก็เออมันหายมันเหี้ยไปว่างั้นเด้อปะ ปวดเท้าค่ะปวดฝ่าอัน ฝ่าเท้าฝ่าตีนเนี่ยค่ะเว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ยทรมานขนาดเลยค่ะปวดทั้งสองข้างเลยเต้นอยู่ตุบๆๆเลยค่ะบ่มีลดเลย <coughs> กินยาอัน มันคล้ายๆยานอนหลับเนาะค่ะมันเป็นยาแก้ปวดแต่ว่าพันเฮานอนสิค่ะ เมื่อวานนี้ หมอพันเฮากินสามเม็ดค่ะเอ้ยก็กินกินสามเม็ดนี่มาหลายมื้อแล้วสามสิบ สามสิบมิลลิกรัมเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนนั้นสิบมิลลิกรัม มาเพิ่มอีก สิบก็เป็นยี่สิบวันนี้หนสุดท้ายนี่เพิ่มอีก สิบเป็นสามสิบค่ะ ก็ถือว่าอันเยอะอยู่เด้อค่ะเอ้ยก็บ่อยากกินแต่ว่ามันปวดเนาะค่ะเนาะ เอ็ดสิเลยก็นั่งก็บ่ดีลุกก็บ่ดียืนก็บ่ดี นะหัวน่ะให้เคยเมื่อวานนี้ ขอเว้าแบบนี้เลยเนาะมันปวดทรมานค่ะ ปวดนี่คือเอาตะเลอมา ดันนำฝ่าเท้าคืออัน คือไฟลนคือมีหมดค่ะทั้งไฟลนทั้งเย็นทั้งหนาวทั้งร้อนเนาะค่ะเนาะ ทั้งอันตะเลออันความรู้สึกแปลกๆคือมันบ่แฮปปี้ ฮ้อนอยากให้เออตุ๊กตาเมื่อวานมันมันปวดเด้อค่ะ ปวดปวดแฟนก็อีตูนมันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ถามว่าเป็นสิก็ บ่คักก็ว่าว่าตรงๆก็บ่คักเพราะว่ามันก็เห็นอยู่เนาะ หน้าบิดหน้าเบี้ยวไปเมื่อวานเอ้ยอัน หมดเกือบหมดมื้อค่ะแล้วไป ตอนประมาณอัน เมื่อวานนี้ก็มีอัน มากินบาร์บีคิวกันเนี่ยค่ะอันลูกสาวกับหลานกับอันแฟนเพิ่น ก็เลยนั่งได้นอนนึกเอ้ยเราเป็นนอนอยู่นำอันโซฟา กินยาแล้วเลยนอนหลับไปครึ่งชั่วโมงอย่างงีบนึงค่ะ บ่ได้อยากแต่เลยซ้ำขึ้นไปขึ้นมา โอ้ว่ามันมันทรมานค่ะมัน โอ้ผู้เหลือบ่เคยปวดนี่อย่าไปเว้ากันเด้อค่ะเด้อแต่ก่อนเอ้ยก็บ่เคยรู้เด้อค่ะว่ามันปวดมันเป็นปานนี้เนาะค่ะเนาะ ปวดหัวนิดๆหน่อยๆนี่เป็นอยู่แม่นบ่ค่ะอันทั้งที่เฮาไปถืออันตะลือน้ำเนิ่มปักเฮาก็ปวดแล้วมันก็หายไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันบ่หายเลยค่ะมัน มันตึบๆๆอยู่อันหมดมื้อหมดเว็นเลยค่ะหมดทั้งกลางวันกลางคืน โอ้ทรมานขนาดเลยค่ะเมื่อวานนี้เอ้ยว่าโอ้ยตายๆๆคิด คิดนำตัวผู้เจ้าดอกค่ะถ้าเป็นแบบนี้เสร็จแน่นอนว่า ก็บ่ได้ตายปานบ่ค่ะเพราะเอ้ยก็เป็นคนใจแข็งอยู่แต่ว่าถ้ามันปวดแบบนี้นั้น มันบั่นทอนอันสุขภาพเนาะค่ะเนาะบั่นทอนสุขภาพจิตสุขภาพทางกายเราอีก เอ๊ะแต่ก็บ่คักนั่งซิเลยก็บ่ดีนะคะ ก็เลยนึกถึงอันจังลางเทื่ออันสมัยอันเป็นวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่น ลางเทื่อคนวัยกลางคนเพิ่นมาอัน เพิ่นมาจ่มเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็ <coughs> วัยรุ่นก็เป็นเนาะค่ะเนาะมันมาจ่มว่าปวดแข้งปวดขาปวดปวดปวด ก็มีว่าเอากินยาแม่แล้วก็ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะที่เราบอกกันทั่วๆไป ออกกำลังกายทำเจอมันสบายๆอยู่นะอันนี้ที่เราเว้าแนะนำกันทั่วๆไป แล้วคนมันก็บอกว่าเอ็ดแล้วเอ็ดแล้วมันบ่ได้มันบ่เป็นมันบ่มันบ่หายเพิ่นว่า ลางลางเทื่อก็คิดว่าเออเป็นแต่ขึ้นน่ะบ่หายถ้ากินยามันต้องหายแม่นบ่ค่ะอันนี้เอ้ยก็คิด บัดนี้มาเจอด้วยตัวเองหั่นกินยาก็บ่หายเด้อค่ะ ยานี่เจ้ายาแก้ปวดนี่มันบ่ได้ว่าน่ะช่วยให้หายบ่หายค่ะหมอเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันบ่หายเนาะค่ะเนาะ มันต้องให้ร่างกายค่อยๆปรับสภาพไปเองว่างั้นเถอะก็ต้องใช้เวลาค่ะเป็นปีๆหมอเพิ่นบอก เอ้ยก็นึกนำเจอว่าโอ้ตายบัดนี้ถ้าเป็นปีๆนี่ว่า อันนี้ก็เท่านั้นน่ะสองเดือนกว่าแล้วเด้อค่ะเอ้ยมาแต่ซาอุดิอาระเบียตอนไปเยี่ยมอัน หลุมศพของอันเอ้ยเนาะค่ะเนาะอันปานแม่ว่างั้นเถอะไปเอ้ยผู้ใหญ่เพิ่นเสียชีวิตอยู่หั่นเนาะ แล้วมาเป็นช่วงโควิดแล้วบ่ได้พากันไปเพิ่นบ่ออกเดินทาง บัดนี้เพิ่นเลยปล่อยอันวีซ่าอันของซาอุดิอาระเบียเพิ่นได้เข้าเนาะค่ะเนาะคนไทยคนตัวนี้ก็ เข้าสะดวกว่างั้นแล้วพากันไปสามสาวค่ะ ไปก็ มาก็ประมาณเอ้ยก็ประมาณสองเดือนเอ้ยกลับมาเนี่ย ทีแรกก็อยู่พุ่นก็ปวดอยู่ค่ะแต่ก็นึกว่าเออมันเปลี่ยนสถานที่เนาะค่ะเนาะถ้าว่ากันตรงๆเปลี่ยนสถานที่แล้วก็ภูมิอากาศอาหารการกินว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ได้คิดแต่มันก็บ่ได้ปวดปานนี้ค่ะ กลับมาอันจากซาอุดิอาระเบียสามมื้อมื้อที่สามมัน ก็เลยบอกแฟนว่าอ้าวคือเป็นแบบนี้ร่างกายเราก็ปวด ปวดไปหมดนำตนโตนี่ค่ะอันนี้เท้าความเก่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะพอเฮามากินกาแฟกันว่างั้นเถอะปะดีกว่านั่งกันอยู่ซื่อๆว่างั้นเถอะ แฟนเอ้ยก็หันสร้างว่าแท้ประมาณ แต่ว่าเอ้ยก็ <coughs> เพราะเฮาเอ้ยเป็นเบาหวานเนาะค่ะเนาะอย่างรุนแรงแม่นบ่ค่ะเพราะว่าเจอโดยไม่ได้ตั้งใจ หมอบางก็บอกว่าระบบประสาทอันแต่มันไป โดนกระทบกระเทือนอย่างหนัก ก็เลยอัน เป็นหนัก เป็นคืออันเส้นระบบประสาทเนี่ยค่ะนำเท้านำมือนำนิ้วมือนิ้วตัวนี้ก็เป็นแบบคืออันชาๆไปหมดสิค่ะชาๆแล้วมันเจ็บแล้วมันร้อนก็คือไฟลวกนี่ค่ะ ฝ่าเท้านี่คือกันนั่นเรื่องอันบ่แม่นเอ่ยเว้าเด้อค่ะอันนี้มันเป็นอันความจริง ถ้าบ่เลยบ่เจอก็บ่ว่ากันเนาะก็ถือว่าโชคดีก็ถ้าบ่เลยเจอแล้ว โอ้ยทรมานขนาดค่ะแล้วก็ปวดนำบีแข้งเนาะค่ะเนาะปวดขึ้นไปหมดฮอดกะโหลกหัวเอ้ยหั่น บัดนี้มาช่วงหลังๆนี่ดีเด้อค่ะหัวก็ปวดน้อยลงเนาะค่ะมีเป็นบางครั้ง นำบีแข้งนำขานี่ก็ปวดน้อยลงนำแขนนำมัน หัวไหล่จักกะลงกะแลเนี่ยค่ะสมัยก่อนปวดเนาะค่ะปวดแต่ว่าก็ กัดฟันทนแม่นบ่ค่ะเพราะว่าสงสารคนที่อยู่นำแม่นบ่ค่ะพากันอยู่นะคำว่าเอ้ยว่าโอ้ยโอ้ยพันอีตูนแฟนเพราะว่าพันคิดอีตูนพัน ก็เลยอันบ่ค่อยจมบ่ค่อยจมแล้วเทื่ออัน ก็นอนค่ะบางเทื่อก็นอนนอนก็นอนนำโซฟาบ่ได้ขึ้นนอนเตียงดอกค่ะเพราะว่าถ้าขึ้นนอนเตียงแล้ว คิดว่ามันน่ะจมเนาะค่ะเนาะตัวเองน่ะบ่บ่ตัวเอ้ยตุ๊กตานี่บ่ค่อยชอบนอนกลางวันว่างั้นเถอะว่าถ้าเอ้ยตื่นเอ้ยก็ตื่นเลยสิค่ะ บัดนี้มันบ่เป็นซั่นเด้อค่ะร่างกายมันเฮือเฮาพักค่ะ จนได้หลังๆมานี่ก็นอนอยู่นำโซฟาจัก ครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อเอ้ยก็นอน ลางเทื่อแฟนเอ้ยพันบ่ปลุกเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็นอนไปเป็นชั่วโมงก็ก็บ่ได้แม่นว่าน่ะหลับมันนะคะพลิกไปพลิกมาก็ลางเทื่อเปิดทีวีไว้ก็ทีวีเบิ่งตัวผู้เจ้าว่างั้นเถอะว่า ก็ทนก็ไปหาหมอเอ้ยไปหาหมอดูเด้อค่ะไปหาหมอ ปีนี้เอ้ยตุ๊กตาสุขภาพบ่ค่อยดีเลยค่ะ ไปหาหมอดูยาก็กินหลายทั้ง <laughs> ทั้งฉีดทั้งกิน <coughs> โทษด้วยจ้ะเด้อ ทั้งฉีดทั้งกินค่ะ ก็ยาอันยาเบาหวานเนี่ยแหละค่ะยาเบาหวานทั้งเป็นอัน อันตะเลมีหมดเนาะค่ะเนาะสารพัดค่ะมันเป็นแล้วร่างกายมันหลวนเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันดอกก็พยายามดูแลตัวเองออกกำลังกายกายบำบัดเออก็ไปย่างแฟนเออก็ไปย่างนำค่ะเที่ยละครึ่งชั่วโมง เอ้ยก็พยายามบ่ไปไกลเด้อค่ะถ้าไปไกลย่านมันย่างมาฮอดบ่ฮอดเฮือนเนาะค่ะเนาะ ก็ มาเมื่อวานนี้ อุ้ยทรมานขนาด ก็ไปนอนก็ขึ้นนอนตั้งแต่หัวเว็นเนี่ยค่ะเอ้ยก็นั่น สามทุ่มเอ้ยขึ้นนอนนะพันยังกินบาร์บีคิวอยู่ก็เลยบอกว่าโอ้เฮาน่ะขึ้นนอนเนอะสุตุนอันกินแล้วมันก็กินอยู่ดึกแล้วค่ะพอดีอัน ไอ้เคยมันปั่นจักรยานมาหาเมื่อวานมันเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ ตอนกลางคืนประมาณสิบเก้าฮอดยี่สิบองศามันขี่จักรยานมามันเป็นอากาศแจ้งเด้อค่ะสว่างจ้าเลย ก็เลยมานั่งก็เลยมาอัน กินบาร์บีคิวกับไทอัน ไทเอ้ยต่อเอ้ยบ่ได้กินหรอกเอ้ยขึ้นนอน ไอ้เคยมาเห็นอันฮอดน่ะไห้นำตัวเจ็บหลายเนาะเพิ่นว่าเจ็บหลายว่า เพราะว่ามันปวดเนาะค่ะมันทรมานเนาะค่ะเนาะลางเที่ยบ่ได้อยากให้เด้อค่ะ อันนี้เว้าตรงๆบ่ได้อยากให้ลางเที่ยมัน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 อันตสันร่างกายมันห่อเหี่ยวเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เลยบอกโอ้ยมันคือเป็นแบบนี้วะคือนำเจือ ทั้งๆที่พยายามทำจือมันเข้มแข็งค่ะลางเที่ยมันก็มีคือกันค่ะน้ำตาล น้ำตาจระเข้เนาะค่ะเนาะมันออกมานี่ลางเทื่อเฮาเพราะร่างกายเฮามัน มันเมื่อยว่างั้นเถอะค่ะ อันนี้ก็เอ้ยก็ขึ้นไปนอนก็แฟนเอ้ยก็ขึ้นไปดึกค่ะเพราะว่ามันนั่งกันอยู่ห้องเนาะค่ะเนาะเกือบเลย ห้าทุ่มกว่าค่ะมันออกไปมันก็อายเคยมันก็เมียเพราะว่ามันยังแจ้งอยู่เนาะค่ะเนาะปั่นจักรยานเมียก็บ่ไกลจากเฮือนเอ้ยไปเลยเนาะค่ะ ก็พากันเก็บหันเก็บนี้พันเลยขึ้นไปมันก็ถามเอ้ยอยู่ แฟนถามว่าเป็นสิเลอแล้วว่ามื้อนี้ตัวเจ็บหลายเจ็บหลายว่ะ โตจนอันแข้งขานี่จนโคค่ะ มื้อนี้ก็บ่อยากคักปานเลยแต่ว่าเนี่ยออกไปย่างจะน้อยอัดคลิปกินกาแฟแล้วก็น่ะออกไปย่างค่ะ แฟนก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ย่าง ออกอัน เออมันร่างกายเฮามันมันมันอันนั้นเนาะค่ะเนาะมันมันแต่สมันได้ยืดหยุ่นว่างั้นเด้อเอ้ยก็ออกไปย่างแต่ก็บ่ได้ไกลปานใดค่ะ ก็ย่างแถวซุปเปอร์มาร์ทย่างเบิ่งก็ว่าเอ้ยน่ะอันอันนั้นได้ส่ำเด้อ ก็เลยอัน ลูกสาวก็โทรมาแต่เช้าว่าคุณแม่เป็นซิเหลอประมา อันนอนหลับดีอยู่ว่าหลับอยู่บ่นางว่าก็บ่ได้อันนั้นปานเลยว่าเท่านี้ล่ะก็เลยอันนั้นเพิ่นก็น่ะไปอันซื้อกับข้าว ก็เลยบอกว่าซั่นเอาซื้อกล้วยมื้อเฮาเด้อเด้อว่าเนาะเพิ่นน่ะโทรหันแล้วว่าจ้าประมาณ เอ้ยก็น่ะไปย่างจักหน่อยแล้วเอ้ยก็น่ะอัน มานั่นนั่งอยู่ซื่อเพิ่นก็ไหลเนาะก็เฮียนเอ้ยก็ยังบ่ได้เก็บเด้อค่ะของเอ้ยเก็บมาเอ้ยน่ะเก็บพวกหนังส่งหนังสือมันหลายเนาะค่ะเนาะของ บัดนี้เอาที่น่ะทิ่มไปมันนำอันที่ว่าซื้อนำรัฐบาลน่ะมันเต็มกันน่ะเหมือนเอ้ยหั่นมันต้องท่าอีกอาทิตย์หน้าก็เลยก็เลยต้องมาอัน อันจัดเป็นตังเป็นตังไว้แล้วก็เอ้ยก็นั่นโละออกไปหมดแล้วค่ะเพราะว่าเอ้ยมาคิดว่า ต้องเก็บค่ะเพราะว่าร่างกายมันบ่ค่อยคักเนาะค่ะเนาะ อ่ะกาแฟก็หมดถ้วยแล้วจักเว้าเถอฟังเนาะจ่มเมื่อฟังนำค่ะ เว้าอันวิถีชีวิตคือถ้าเฮาเจ็บป่วยเนาะค่ะเนาะมันก็มีหมดว่างั้นเด้อปะอ่ะ เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามานั่งฟังเอ้ยจ่มเมื่อฟังกินกาแฟนำจ่มไปนำกับอากาศดีๆเนาะค่ะเนาะ เออทุกบ้านทุกคนนั้นเพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีตลอด กาลว่างั้นเด้อตลอดทั้งวันตลอดอัน ในอนาคตเนาะค่ะเนาะแล้วก็มื้อนี้นำพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ